ครับสวัสดีครับ วันนี้ กับผมได้มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่สวนหน่อนะครับสวนป่าหน่อ บ้านนาเหลืองใน ซึ่ง ป่าหน่อนี้ตั้งอยู่ในเขตบ้านห้วยม่วงนะครับซึ่งมีพื้นที่ ติดกับ ห้วยปันตองนะครับ ซึ่ง พื้นที่ประมาณของสวนนี้11ไร่นะครับปลูกหน่อผสมผสาน กับต้นยางพารานะครับ ขณะนี้ทดสอบในการสูบน้ำจากแหล่งน้ำคือสระน้ำนะครับ บริเวณนี้คือเป็นห้วยปันตองแต่เขาจะมีสระน้ำของเขาต่างหาก นะครับ เราทดลองสูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ F40 นะครับ ซึ่งดูดน้ำจากสระนี้ประมาณ6เมตร นะครับ ขณะนี้ขึ้นจากน้ำมาที่ เครื่องสูบน้ำนี่ประมาณ2เมตร3เมตรได้นะครับ3เมตรได้ ซึ่งเครื่องก็กำลังทำงานอยู่นะฮะ เครื่องนี้ใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์ ขนาดตั้งแต่10วัตต์ขึ้นไปก็ได้นะครับ10วัตต์ขึ้นไปก็ได้นะครับซึ่งมีอุปกรณ์ ในขณะนี้ทดสอบในการ สูบ โดยการแผงโซลาร์เซลล์20วัตต์1แผง แล้วก็แผงล้อ43วัตต์1แผงนะครับ ต่อขนานกันนะครับ เข้าไปผ่าน charger ขนาด120แอมป์นะฮะ ที่จริงเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ10แอมป์ก็ได้แล้วฮะ และแบตเตอรี่1ลูกนะครับแบตเตอรี่12โวลต์1ลูก จะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแบตเตอรี่นะฮะสำหรับเครื่องสูบน้ำระดับนี้นะฮะ เมื่อตอนนี้เราไปดูว่า ความสูง ที่จากระดับ น้ำถึงเครื่อง ประมาณ3เมตรนะครับแล้วก็ความยาวจาก เครื่องมาถึงบริเวณที่เก็บน้ำนะฮะ สามารถถ้าเป็นพื้นราบนะครับชันๆไม่ชันเท่าไหร่นะฮะ เอียงๆเนี่ยประมาณ60เมตรได้นะครับความยาวของสายยางนะฮะ ความยาวสายยาง60เมตรได้ ตอนนี้เราเอาน้ำมาเก็บกัก ไว้บน แทงน้ำ5ท่อ2ชุดนะฮะ5ท่อ2ชุด ประมาณ2เมตรครึ่งนะครับและที่ทดลอง ใช้ไม้นะครับต่อขึ้นไปนะครับ วัดระดับไม้ถึง5เมตรนะฮะ สังเกตได้ว่าจะน้ำจะไหล นะครับ เต็มเลยนะครับน้ำไหลเต็มเลยครับ นี่5เมตร 6 7 8 เกือบ10 เมตรนะครับจากระดับน้ำขึ้นมาถึงนี้นะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้ว เครื่องนี้สามารถสูบได้ถึงความสูงจริงๆนะฮะความสูงจริงๆ เกิน20 เมตรนะครับ เกิน20 เมตร อันนี้ แค่นี้ก็พอเพียงในการจัดเก็บนะครับเพื่อ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอีกนะครับอันนี้เป็น ลงทุนครั้งเดียวนะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้า นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะฮะ ระดับสวนตรงนี้ก็ยังรกอยู่นะครับเพราะไม่มีเวลาในการดูแลเท่าไหร่นะครับเจ้าของนะฮะ มีหน่อ หลายๆอย่างนะครับ หน่อไผ่บงหวาน หน่อหวาน แล้วก็ ผสมผสานครับ ยังไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้นะครับ การสูบ น้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ 0856162993 0856162993 รับปรึกษา ด้านพลังงานแสงอาทิตย์การสูบน้ำโดยไม่ใช้ไฟและน้ำมันนะครับผม